ขอโทษด้วยค่ะเด้อ บ่ใครได้อ่านคอมเมนต์ผู้ใด ไม่รู้ค่ะ ไม่เคยอยู่นอร์เวย์ เอ่อ อยู่แต่อเมริกา อยากรู้ถามพี่สุเอาว่าสันว่า ใครถามใครถามว่าอะไร น้องเมย์ เดี๋ยวเรามาคนเลคนเลกัน ขอบคุณ ทั้งสามสิบเอ็ดล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณหลายๆ คุณพี่อาทิตย์เมกา มี มียุงไหมครับว่าสันว่า เรียบร้อย บัดที่นี่ก็สิมานั่งกิน เราทำกันตามมีตามเกิดเด้อค่ะเด้ออยู่เมืองนอก มีอะไรใส่อันนั้น มันอย่างน้องเมย์บอก เป็น ไง เสร็จแล้วน่าทานไหม หืมโอ้ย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 สี่หกแล้วย่ายฮ่าฮ่าฮ่าว่าสัน โอ้ยอยากหูได้เลยน้องเมย์บอกมา น้องเมย์ มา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาผักกันเด้อเดี๋ยวสิมานั่งกิน หาผักก่อนหาผักก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผักมีอยู่เท่านี้ล่ะ มีบักเขือบักเขือเปราะหน่วยหนึ่งเหลืออยู่หน่วยหนึ่งจ้ะ แล้วก็บักเขือยัง อันนี้เขาเอิ้นบักเขือบักบักเขือยัง ฮะเขาเอิ้นบักเขือยังอันนี้ไหม บักเขือบักเขือขี้ม้าบ่คือบักเขือยัง เอิ้นบ่เป็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หันกล้องลงใส่จานข้าวกัน มามานั่งกินข้าวนำกันมาที่นี่มาเด้อมาเด้อ ผักมีไม่เยอะมา เมนูวันนี้ไม่มีไม่ไม่กินข้าวนะไม่กินข้าว กินกับเล่นอย่างเดียวจริงๆน้องเมย์ หืม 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 ยาวไม่ใช่ ยาวนะพี่เมย์ค่ะ ฮ่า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  หืม อ้าว